ทำไมอวตารไม่เห็นเท่เลยวะ
ก็มันไม่เท่ไง
You are the cause of your own misery.
เออยังไงไม่รู้อะ เล็กเด้อ ดู
มึงคุยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้มอส
Do you really think that is a good idea?
โอ้
Ah,
อาจจะเล่นกินเกียนอะเราต้องปิดไม้เว้ย
You are the cause of your own misery.
ทำ สดทำเซียน ทำสดทำเซียน ทำเซียนเหมือนเรียนมาทำเซียนเหมือนเรียนมา
สวย โอ้เบฮิมอสทำตัวเหี้ยมาก
งอ ดู
Ah,
อิช อ๋อ
In that way already.
เฮ้ย
Boring.
ไอ้เหี้ย
อ๋อตาย เอออะไรวะโห
ปากเก็บครับ
I've been that way already. It's boring.
เอ้ยเอ้ย
โอ้ ย
Good idea?
นิดๆหน่อยๆก็เอา
Ah, whatever.
ฮ่าฮ่าฮ่า
You are the cause of your
ไม่ช่วยแถมคนอืม อืมหืมลาดไปได้
เบฮิมอสไม่ทำตัวหน้าด้าน
จังหวะนี้ เออ
ๆแรกปะล่ะแรกปะล่ะ แรกปะล่ะ
เอาแล้วจังหวะนี้เอาแล้ว
Of your own misery.
ไม่เว้ยกูผิว ไม่เว้ยกูผิว
ไม่เว้ยกูผิว
ธรรมดาของคนนะ ตายเลยกู
เฮ้ยโดนบ้าไปแล้ว
ตายไอ้ยะ ยะมาพลิ้ว